น้องเขาเรียกร้องมา อยากกินหมกหน่อไม้ใส่หมูพะนะ อ้ายจัดให้ครับผม มา มา ไปกันเลย เอาหมูลงไปครับผม หมูลงไป หมูลงไป รวนหมูกันครับผม สูตรผมรวนหมูใส่ตะไคร้ ตะไคร้ หัวหอมนะครับ ใบมะกรูด พริกนะครับ ลงไปเลย ลงไปรวนเลยครับผม หอมๆ กันเหมือน หอมแท้แน่นอน ห่วยๆ เลยเหมือน เติมความแดงไปนิดหน่อย เอา นี่ พริกแกง พริกแกง เพื่อเติมสีสันนะครับผม นี่ รวนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำใบยานางลงไปครับผม นี่ น้ำใบยานางลงไปเลยครับผม จวดจัดฟาดบึ้ม แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ ปรุงรสไปเลยครับผม ผงชูรสลงไป รสดีนิดหน่อย นัวๆ ลงไปครับผม จวดจัด จวดจัด เอาไหลนิดนึง น้ำปลาร้า นี่ แจ๋วๆ ครับผม เอา หน่อไม้ลงไปครับผม ไหล จัดไป ใบมะกรูดซอยนะครับผมลงไป ตะไคร้ซอย ต้นหอม ใบแมงลักครับผม นี่เต็มหม้อเลยครับผม อูหน่อไม้ อูหน่อไม้ใส่หมู แซ่บๆ ครับผม นี่แจ๋วๆ แจ๋วๆ หมดเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้าวเบียร์ ข้าวเหนียวบดครับผม นี่ ฟ้าวคนเด้อ มันสิเหนียวนะครับ มันสิเป็นก้อนก้อน ข้นๆ ขึ้นมาเลยนะครับ ใส่ข้าวลงไปนี่ คนเลย แจ๋วๆ แจ๋วๆ เรียบร้อยครับผม นี่ อูหน่อไม้ใส่หมูครับมื้อนี้